รู้หน้าที่นอนรอตรงนี้ไปก่อน ดูนี่เอาสมุนเข้าไป เต็มเต็นท์เลยแล้วเมื่อคืนนี้นะ หลับคาลูกบอลด้วยนะทุกคน ปี๊บปี๊บปี๊บจนหลับอะประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนน่ะ มาลุกขึ้นมาบนที่นอนเร็ว เร็วลุกขึ้นไปที่นอนแม่ก่อนเออแม่สังคายนาขนหนูที่พื้นก่อน เออ ไป เออเดี๋ยวจะพัดลมลงไปข้างล่าง ลุก อ่ะ ไปเอา น้องปลาให้แม่หน่อยบริหารความความจำหน่อยเร็วไปเอาน้องปลามานะ เอาน้องปลามานะเร็วน้องปลาลูกน้องปลา น้องปลาข้างหลังในตะกร้าเอามา น้องปลาน้องปลา อันนั้นมันไม่ใช่ดีๆข้างหน้าก้มลงไปหยิบ น้องปลาน้องปลา ไม่ใช่น้องลาน้องปลา yes อืมเก่งมากเก่งมากอ่ะนั่งลงค่ะอ่ะอ่ะโอ้แม่รับเลยแม่รับเลยโอ้ อ่ะสวัสดีค่ะ โอ้ อีกทีนึงสวัสดีค่ะ โอ้ อืม โอเค ไหมคะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดขนก้นก่อนไปเร็ว อึ๊บ ไปเลย อ่าไม่เอาอะไรไปก็ไม่ต้องเออเออไปเลย อ่ะไป ไป ไปค่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะไปค่ะ เอาชามมา เร็วๆเอาชามมา เร็วเร็ว ไปค่ะ เออ โอ้อะไรล่ะไป เออ คอยก่อน คอย อ่ะ อ่ะมา ตึง ชามขึ้นมาวางตรงนี้เลย ฮะเนี่ยดูนะร่มก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้กลัวนะ เนี่ย พาเพลินพาเพลินไปดูซินู่นอะไร หันหลังมาทางนี้ดิมานี้มานี้นี่นี่นี่ นี่ค่ะเพลิน นี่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 ตรงสวนแม่นี่นู่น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 อุ้ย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 
นี่นี่นี่พาเพลินพาเพลิน
พาเพลินไปหาป๊าก่อน
นี่มานี่นี่
เนี่ยที่อย่างเงี้ยจะมากลัว หัวฟาดหัวเวี่ยงอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเหยียบขึ้นมาดิ อ่ะ นั่งดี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  ดีดีชอบมากผักกาดขาว อ่ะมันชอบทุกอย่างแล้วว่าไปอ่ะ ไป ไป เออ <laughs> แซ่บนัว